วันนี้มาพบกับผมนะครับพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นครับ ร้อนไหมฮะ ร้อนเหลือเกินครับช่วงนี้เขาบอกกันไว้ครับว่าเมษายนอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับ อุณหภูมิในประเทศไทยจะสูงสุดในปีนี้เนี่ยไปแตะที่ 43 44 องศากับหน้าร้อนแบบนี้เลยนะครับ ใครหลายคนก็บ่นฮะ ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวก็แสบผิวกันแล้ว หน้าร้อนแบบนี้มีหลายอย่างที่ต้องเฝ้าระวัง แต่หนึ่งในนั้นที่จะมาเตือนภัยกันก่อนในวันนี้นะครับ กับโรคกับภัยที่ป้องกันในช่วงหน้าร้อนนี้ไปดูที่หน้าถัดไปกันเลยครับ ว่าสิ่งที่ผมจะมาบอกในวันนี้ นั่นคือโรคอะไรเนี่ยฮะรู้ทันโรคลมแดดครับ หรือชื่อทางการแพทย์ก็คือ heat stroke นะครับภัยหน้าร้อนที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับ เพราะโรคนี้ฮะเกิดขึ้นบางคนเนี่ยไม่รู้ตัวเลยครับว่ากำลังเป็นโรคลมแดดกันอยู่นะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูความหมาย มาดูกันก่อนว่ากลุ่มไหนบ้างครับที่ต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษไปดูที่หน้าถัดไปกันได้เลยนะครับสำหรับกลุ่มเสี่ยงโรคลมแดดนะครับเขาแบ่งเป็นนี่ครับมีทั้งในส่วนของผู้สูงอายุนะฮะเด็กเล็ก และก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว แน่นอนครับว่าผู้สูงอายุนะฮะก็คือเป็นผู้ที่อาจจะขยับร่างกายได้ช้า ถ้าเกิดอยู่ในที่แดดร้อนจัดๆนานๆ และขยับร่างกายได้ช้าเนี่ยก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคลมแดดด้วยนะครับ เด็กเล็กช่วงนี้ปิดเทอมกันแล้วครับ ปิดเทอมแล้วเล่นกันโอ้โหเด็กเล็กเขาจะชอบเล่นยิ่งสงกรานต์เนี่ยนะฮะ เล่นกลางแดดเล่นน้ำกัน บางทีเป็นลมแดดโดยไม่รู้ตัว และก็ที่เป็นได้ง่ายคือผู้ที่มีโรคประจำตัวอันนี้เป็นได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ประชาชนทั่วไปผู้ป่วยระยะพักฟื้นนะครับ แล้วก็ผู้ที่ออกกำลังกายหรือใช้กำลังมากๆ เป็นระยะเวลานาน รวมไปถึงผู้ที่ทำงานกลางแจ้งเป็นระยะเวลานาน อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกับการเป็นลมแดดเป็น heat stroke ด้วยนะครับ ต่อมาครับเรามาดูความหมายกันก่อนนะฮะว่าลมแดดหรือ heat stroke คืออะไรนะครับ สำหรับโรคลมแดดหรือ heat stroke นะครับก็เป็นภาวะที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถปรับตัวและก็ควบคุมระดับความร้อนภายในร่างกายได้ทำให้อุณหภูมิในร่างกายครับของเราเนี่ยมีอาการที่เรียกว่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับหากร่างกายอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิได้นะครับจะทำให้เกิดสิ่งปกติดังต่อไปนี้ครับปวดศีรษะหน้ามืดครับกระสับกระส่ายซึมสับสนชักไม่รู้สึกตัวนะครับบางรายเนี่ยก็เข้าขั้นคลื่นไส้อาเจียนหัวใจเต้นเร็วครับหายใจหอบแล้วก็ตัวแดงด้วยนะครับถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้และเราก็ยังปล่อยไว้อยู่นะครับก็จะส่งผลกระทบนะครับที่รุนแรง ต่อระบบสมองหัวใจไตและกล้ามเนื้อบางรายเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้ ตามปกติแล้วครับในระบบร่างกายของมนุษย์ในการระบายความร้อนควบคุมอุณหภูมิ ก็จะมาในรูปของแบบของเหงื่อใช่ไหมครับ แต่บางคนเนี่ยปรากฏว่าไปอยู่กลางแจ้งนานๆ เป็นโรคลมแดด เหงื่อไม่ได้ออกเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าข้างในทำไมร้อนเหลือเกิน แต่เอ๊ะเหงื่อฉันไม่ได้ออกนี่ แสดงว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ปรากฏว่าอาการที่จะตามมาอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือรู้สึกเริ่มจะปวดศีรษะก่อนและเริ่มแรกนะครับ อาการหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมครับกระสับกระส่ายและอาการเหล่านี้ก็จะมาเร็วมากๆเลยนะครับบางคนเนี่ยพอเป็นแล้วอย่างที่ผมบอกว่าอาการเหล่านี้จะมาเร็วแล้วก็ไม่รู้ตัวนะครับทำให้เป็นลมและหมดสติได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดถึงขั้นทำให้เสียชีวิตเลยนะครับต่อมาครับเรามาดูแนวทางการป้องกันกันบ้าง ในเมื่อที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงกับภาวะอากาศที่ร้อนอยู่ณขณะนี้ เราจะมีการป้องกันโรคลมแดดอย่างไรกันได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเขาก็บอกว่าหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมครับที่อยู่กลางแจ้งที่ร้อนจัดนะครับเป็นระยะเวลานานๆ พอเอาออกไปทำข้างนอกแล้วนะครับ เราควรกะระยะเวลาเมื่อรู้สึกร้อนเริ่มหน้ามืดอย่างไรเนี่ย จิบน้ำบ่อยๆนะครับแล้วก็เข้ามาหลบภายในร่มนะครับ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมในภาวะที่ร้อนจัดนะครับควรดื่มน้ำให้เพียงพอจิบน้ำบ่อยๆอันนี้สำคัญมากๆหลายคนขาดน้ำครับแล้วก็เหงื่อเนี่ยออกเยอะๆก็ทำให้เป็นลมได้ด้วยนะครับหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่ทำให้เกิดภาวะร่างกายขาดน้ำนะฮะมาดูกันครับอันนี้สำคัญนะเพราะผมบอกไปว่าหลายคนเนี่ยแนะนำให้จิบน้ำบ่อยๆแต่ปรากฏว่าท่านไปจิบกาแฟ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อันนี้อันตรายเลยนะครับทำให้หัวใจเต้นเร็วมากยิ่งขึ้นเสี่ยงต่อการเกิดฮีทสโตรกได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นน้ำที่ท่านจิบบ่อยๆเนี่ยคือน้ำเปล่านะครับไม่ใช่กาแฟและก็ไม่ใช่เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ และถ้าเกิดท่านเนี่ยต้องออกไปกลางแจ้งควรปกป้องตนเองนะครับจากแสงแดดใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นร่มนะครับเสื้อกัน UV เสื้อคลุมต่างๆสวมใส่เสื้อผ้าที่สามารถระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็พกหมวกพกร่มกันไปด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่จะออกมาเตือนในช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่จำเป็นจริงๆว่าจะต้องออกไปทำงานกลางแจ้งระวังกันด้วยนะครับจิบน้ำบ่อยๆอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะครับป้องกันตนเองในช่วงที่มีอากาศร้อนแบบนี้กับโรคฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดนั่นเองนี่คือทั้งหมดของพี่พัฒน์แจงชัดทุกประเด็นวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ